สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาบอกว่า เอ่มตอนนี้คือ เราจะมาบอกว่า เอ่มเอ่มนี่นะคะแอปนี้เนี่ยแอปตัวเปลี่ยนเสียง พอเราเอามาพร้อมไม่ถูกพร้อมแอป เอ่มใช่เอฟเฟกต์แล้วนะคะทุกคนเอออันนี้แหละทุกคนแต่เราจะมาลองกันนะคะทุกคนกดไปตัวแอปนี้เลยนะคะ แล้วก็กดไปตรงไมค์ตรงนี้นะทุกคน เนี่ย กดไปตรงนี้นะ เห็นไหม เออ กดไป แล้วก็ กดพูดนะคะ กดไปตรงนี้นะคะ แล้วก็จะบอกว่า เราก็จะทุกคนพูดอะไรก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้หรือเปล่าใน Free Fire อ่ะทุกคนสามารถมีชุดปังๆ
เดี๋ยวโฆษณา
แล้วก็มีอาวุธ
เราจะพูดคำว่า สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ อ่ะ ต่อไปเราก็ทุกคนก็เลือกไปเลยว่าจะเอาอันไหนนะคะทุกคน เลือกไปเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็ได้ สวัสดีค่ะ นี่ก็ได้นะมันอยู่ในถ้ำอะ สวัสดีค่ะ ค่ะคือแล้วว่า โคตรตลกเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เร็วเกิน สวัสดีค่ะ แล้วเราจะเอาเสียง เอาลองเอาเสียงซอมบี้ดูนะ นี่ไงซอมบี้ สวัสดีค่ะ โอ้โห เสียงเหมือนผู้ชาย เสียงเด็ก สวัสดีค่ะ ถ้าทุกคนชอบไหนก็เอาไปเลย สวัสดีค่ะ หมดตัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออได้ได้ได้ กด แล้วกดไปตรงนี้นะคะ กดไปตรงนี้นะ บ้านเราจะฝนตกนะ กดไปตรงนี้ อ่ะ แล้วก็กดมาตรงนี้นะคะ เลือกอะไรก็ได้แล้วแต่เลยเราจะเอานี้นะ เด็กไม่ได้นะ เด็กเล่นไม่ได้นะคะทุกคน ต้องเอิ่มต้องอายุแบบต้องรู้เรื่องก่อนนะคะ ทุกคน กดไปตรงนี้เท่านั้นนะคะ นี่เลยตรงกล้อง กดไปเลย แล้วก็กดเป็นเอิ่มรูปภาพก็ได้นะคะ เอิ่มเป็นรูปภาพตรงนี้นะเห็นไหม กดเข้าไป อ่าตัดไปเลย ต่อไปกดไปตรงนี้ กดไปอันไหนก็ได้นะคะ ลูกไหนก็ได้ เอิ่มแล้วก็จะหาลูกก่อนนะคะทุกคน เอาเป็นนี้ก็เราก็เราชอบลูกนี้นะคะทุกคน มาดูกัน ฟัง สวัสดีค่ะ พูดแบบใหม่นะ อันนี้พูดแบบใหม่นะ แบบเหมือนพูดกระจายอะกระจายข่าวอะ เออไม่ใช่ดิอะไรก็ไม่รู้อะไรไปเลย แล้วก็กดตรงนี้นะคะทุกคนกดไปตรงนี้ก็ได้ ถ้าเป็นตรงนี้นะคะทุกคน มันก็จะเป็นแบบให้ลงนะคะ YouTube อะไรพวกนี้แชทอะไรส่งไปให้เพื่อนอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าเราจะกดไปตรงนี้บันทึกนะ ตรงนี้ อ่า เสร็จแล้ว ก็แค่นี้นะคะทุกคนสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แอปพลิเคชัน Star Maker เขามีกิจกรรมทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับอย่าง